คอปเปอร์ รัดกันแล้ว รัดกันแล้ว จิ๊บจิ๊บตัวผู้ก็จะเก็บไข่
มันก็ปากหรอกนะ มันการกระทำมันทำให้พี่น้องปะคุ้ยมันเสียใจหมด
อันนี้คอปเปอร์สีดำ
มันเป็นตัว ไอ้เหี้ยเป็นจะได้เดียว ตายปะคุ้ยจะเตะ
ไข่ออกแล้ว
แตกแยกกันเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
แตกแยกเรื่องวัดนะ
กล้องมันไม่ชัด
ย้ายวัดแยกไปละ
ตัวเมีย
แตกแยก
ออกไข่หมดหรือยังก็ไม่รู้ตัวผู้ดูแลไข่
ลายเซ็น ร้องไปถึง
เห็นไหม
ไอ้นั่นนะ
ตัวผู้อยู่ด้านใต้มาดูแลไข่
ถึงจังหวัดถามว่าตู้บุญยกเป็นวัด
อันนี้ตัวเมีย
มาคือ
ออกไข่หมดหรือยังก็ไม่รู้
นั่นพวกแกก็เซ็น
นะครับ
เออไอ้เบิ้มนี่ให้เซ็นไอ้ต่อยไอ้เตยเล่าฟังหมดว่า ไอ้ผู้ใหญ่เบิ้มก็ให้เซ็นไม่ใช่ให้เซ็นเรื่อง ไม่ไม่ให้พระอยู่ เซ็นเรื่องไอ้นี่เนี่ย เรื่องที่มันมาขายตี้น่ะ เราว่าเออ
เราไม่รู้เรื่องว่าเซ็นว่าเรื่องพระ ที่จะเป็นเขาจะเอาเป็นวัดอีกวัดนึงว่า
เดี๋ยวมันจะรัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
พ่อมัน มาฟัง
อะไรก็เซ็นอะไร
มันบอกว่าหืมเป็นแตกแยกไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยว
รัดกันแล้วครับ เห็นไหมครับ
คนก็จะด่าจะว่าหมดเลย
นี่ตัวเมียมาตัวนี้แล้วฮะ
วัดวัดพระนารายณ์ ก็จะเป็นวัดอะ
อืม
เดี๋ยวมันจะรัดกันอีกหลายๆรอบ
มันต้องเซ็นที่ที่มากันเต็มเลยเพื่อจะแต่งตั้งเป็นวัดมาใจบนดอย
อืม
ที่เฮานี่นะเป็นคนล่าอะไรจื้ออะ เขาไปประชุมถามว่าไอ้ชัดมันก็มานั่งฟัง
แป๊บนึงนะฮะ
ไอ้อีเทียเขามานั่งอู้เลย บอกว่าใครอย่ายอมนะที่เนี่ยมันที่เก่าที่แก่เขา
ตัวเมียฮะ มันชอบแอบตรงนี้ตลอด
อยู่ดีๆก็มีคนอื่นมา ไอ้ มาบุกมาถ่ายตี้ถ่ายตังจะมาสร้างอ่ะแล้วจะได้ตี้ตรงที่บ้านจุดอย่างนะ ไอ้อีบอกล่าเลยชื่อเลย
ฮะ อันนี้คู่ที่หนึ่ง
แล้วก็ตีป้ายเออเขาก็ล่าเลยชื่อนะ
คู่ที่หนึ่งครับ